ฮัลโหลสวัสดีครับ คลิปนี้พี่ตีก็จะมาเปิดดูดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดตั้งแต่วันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนั่นแหละตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคมนะครับย้ำว่านี่เป็นเทปนะเพื่อนๆสามารถที่จะกรอไปดูวันเกิดของเพื่อนๆได้เลยพี่ตีจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคนเกิดทั้งเจ็ดวันในอาทิตย์นี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างการงานการเงินสุขภาพความรักนะ เดี๋ยวพี่ตีเริ่มจากคนที่เกิดวัน จันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์เลยนะ เดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บหนึ่ง คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์จะเจออะไรบ้างภายในอาทิตย์นี้นะย้ำว่าภายในอาทิตย์นี้นะ วันจันทร์การงานคนที่เกิดวันจันทร์การเงิน วันจันทร์สุขภาพ วันจันทร์ความรัก อ่ะมาดูกัน การงานของคนวันจันทร์โอเคนะได้ไพ่เมจิกเชียนถือว่าเป็นไพ่ดีนะคนเก่งคนขยันนะ โอเค การเงินของคนเกิดวันจันทร์ การเงินก็ ไม่ได้ขึ้นเหรียญแต่ว่าเป็นขึ้นไพ่เจ็ดไม้เท้าก็ถือว่าดีนะต่อสู้ขยันขันแข็งนะครับ สุขภาพของคนเกิดวันจันทร์ก็ได้ได้ไพ่เจ็ดเหรียญโอเคนะสุขภาพดีแข็งแรง ความรักของคนเกิดวันจันทร์ก็โอเคนะอ่ามีมีความรักมีจิตใจอบอ้อมอารีนะโอเคถือว่าเป็นไพ่ที่ดีของคนเกิดวันจันทร์นะภายในอาทิตย์นี้เจอแต่เรื่องราวดีๆนะครับ มา แล้วก็คนเกิดวันอังคารมั่ง คนเกิดวันอังคารอาทิตย์นี้จะเจออะไรบ้าง อ่ะ การงานวันอังคาร การเงิน สุขภาพของคนเกิดวันอังคารความรักของคนเกิดวันอังคารมาการงานของคนเกิดวันอังคารนะ การงานของคนเกิดวันอังคารไม่ค่อยดีนะเป็นไพ่ Tower อาจจะต้องมีเรื่อง อ่าไม่ค่อยดีเกี่ยวกับการงานนะอาจจะได้ตกงานได้ย้ายงานเปลี่ยนงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะต้องคอยระวังนะครับ ภายในอาทิตย์นี้นะ การเงินของคนเกิดวันอังคารนะการเงินก็ต้องประหยัดนะไพ่สี่เหรียญต้องประหยัดใช้จ่ายนะใช้เงินให้คุ้มค่าที่สุด สุขภาพของคนเกิดวันอังคาร ราชาถ้วยเอ้ยอัศวินถ้วยก็โอเคสุขภาพดีนะ ถือว่ายังมีข่าวดีสุขภาพดีนะความรักของคนเกิดวันอังคารก็ดีนะโอเคได้รบได้พบคนที่รู้ใจนะโอเคถือว่าเป็นไพ่ดี ก็มีมีไม่ดีก็เรื่องการงานนะก็คอยระวังนะ โอเคเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันอังคารนะครับ มาคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธเป็นยังไงบ้าง คนเกิดวันพุธ อ่า ดวงคนเกิดวันพุธในอาทิตย์อาทิตย์นี้นะการงาน การเงิน สุขภาพ อ่ะความรัก ดวงคนเกิดวันพุธนะ เหตุการณ์ที่จะเจอในอาทิตย์นี้ว่าเจออะไรบ้างมา การงาน โอ้ได้ไพ่ Magician อีกแล้วการงาน Magician นี่เป็นคนเก่งทำงานนะแต่ว่าเป็นคนเก่งแบบ อ่าเขาเรียกว่าทำอะไรก็ได้จับไปวางตรงไหนก็เก่งอ่ะ นะการงานการเงินของคนเกิดวัน พุธ ของคนเกิดวันพุธการเงินจะเป็นยังไงหนึ่งสองสาม การเงินไม่ค่อยดีนะได้ไพ่เดอะมูนนะโอเคก็ต้อง คอยระวังเรื่องการใช้จ่ายนะครับมา สุขภาพ สุขภาพของคนเกิดวันพุธได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะอ่า มีโอกาสก็ ทำบุญทำทานนะอ่า ช่วยให้ จิตใจดี นะสุขภาพก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ทำบุญก็แนะนำให้ไปทำบุญทำทานเพื่อ อ่าเสริมสร้าง จิตใจให้ดีขึ้นเมื่อจิตใจดีสุขภาพร่างกายก็จะดีตามนะครับความรักของคนเกิดวันเกิดวันพุธ อ่าใบนี้เป็นวันพุธหนึ่งสองสาม ความรักของคนเกิดวันพุธได้ไพ่ เด็กถือไม้เท้าอาจจะได้เริ่มรู้จักอา อาจจะได้มีโอกาส รู้จัก คนใหม่ๆนะอาจจะมีใครเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ ใหม่ๆนะใครที่ยังไม่มีแฟนก็อาจจะได้เจอ ใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตนะครับใครที่ยังใครที่มีแฟนแล้วก็ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับความรัก โอเค ก็ผ่านไปสำหรับคนเกิดวันพุธนะ ต่อไปก็เป็นวันพฤหัสนะครับ อ่ามาดูกันคนพฤหัส คนพฤหัส การงานคนพฤหัส การเงิน คนพฤหัส สุขภาพ คนพฤหัส ความรัก มามาดูกัน การงานของคนพฤหัส การงานได้ไพ่เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้านี่คือเหนื่อยแต่ก็ต้องทนทำนะช่วงนี้อ่าอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยนะไม่หน่อยหรอกแต่ก็เหนื่อยเยอะ เบื่อเบื่ออย่างแต่ก็ต้องทนทำงานนะโอเค เป็นกำลังใจให้นะครับคนเกิดวันพฤหัสการเงินของคนเกิดวันพฤหัส การเงินได้ไพ่เดอะสตาร์ก็โอเคนะอ่ามี เงินใช้ไม่ขาดมือนะการเงินโอเคถือว่าเป็นไพ่ดีใบหนึ่ง สุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสได้เด็กถือเหรียญสุขภาพดีนะโอเคดี สุขภาพดีเหมือนกับสุขภาพเด็กเนี่ย ถือว่าว่าเป็นไพ่ดีใบหนึ่งนะเรื่องสุขภาพ ความรักของคนเกิดวันพฤหัสบ้าง ความรักของคนเกิดวันพฤหัสอาจจะต้องแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างนะ ถ้าเกิด มองอีกมุมหนึ่งก็อาจจะ คบไว้หลายคนเลือกไว้หลายคนนะไพ่ความรักนะแต่ถ้าเกิดว่ามองอีกมุมหนึ่งก็มัวแต่ทำงานจนไม่มีความรักเลยก็ต้องเลือกเอาว่าเราอยู่ฝ่ายไหนนะครับความรักนะครับคนเกิดวันพฤหัส มาเอาใจช่วยนะคนเกิดวันพฤหัสนะ เหนื่อยอาจจะเหนื่อยกับงานแต่ก็ยังดีกว่าตกงานนะครับ มาแล้วก็วันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นะครับ มามาดูการคนเกิดวันศุกร์จะเจออะไรบ้าง วันศุกร์ใบที่หนึ่ง วันศุกร์ใบที่สอง วันศุกร์ใบที่สาม วันศุกร์ใบที่สี่อ่ามาดูการงานของคนเกิดวันศุกร์หนึ่งสองสาม การงานได้ไพ่สิบไม้เท้านะงานเพียบนะคนเกิดวันศุกร์อาทิตย์นี้งานเพียบนะครับ รับภาระเยอะมาก การเงินของคนเกิดวันศุกร์ การเงินก็โอเคนะอิ่มมีพีมันนะไม่มีขาดนะ อาหารการกินไม่เคยขาด สุขภาพของคนเกิดวันศุกร์เป็นไงบ้าง ได้ไพ่เจ็ดเหรียญอีกแล้วนะโอเคก็ไปทำบุญนะ ทำบุญต่ออายุนะสุขภาพดีนะแต่ก็แนะนำให้ไปทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลาอะไรก็ว่าไปนะ อะไรที่ไม่ดี มันจะได้ดีขึ้นนะครับความรักของคนเกิดวันศุกร์ ความรักดีนะคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีโอกาสตั้งครรภ์นะ มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะเป็นไพ่ ราชินีเลยนะครับอ่ะโอเคผ่านไปกับวันศุกร์นะครับ อ่ะเรามาดูวันเสาร์กัน วันเสาร์คนเกิดวันเสาร์การงาน คนเกิดวันเสาร์ การเงิน คนเกิดวันเสาร์สุขภาพ คนเกิดวันเสาร์ความรักอ่ามาคนเกิดวันเสาร์ลุ้นลุ้นลุ้น คนเกิดวันเสาร์เรื่องการงานจะเป็นยังไงบ้างหนึ่งสองสาม การงานได้ไพ่เดอะสตาร์นะโอเคนะ ถือว่าเป็นไพ่ดีใบหนึ่งการงานค่อนข้างโดดเด่น การเงินของคนเกิดวันเสาร์การเงินก็ดีไว้ให้เจ็ดเหรียญนะโอเค เงินไม่ขาดมือนะ สุขภาพเป็นไงสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์ สุขภาพอ่าดีได้ไพ่ Magician แข็งแรงดีนะครับ ความรักของคนเกิดวันเสาร์เป็นไงหนึ่งสองสาม ความรักก็ดีนะอ่ามีความสุขดีถ้าโสดก็มีความสุขกับชีวิตโสดนะ ถ้าเกิดไม่โสดก็มีความสุขนะมีความสุขหมดเลยนะความรักของคนเกิดวันเสาร์นะ happy นะโอเค มาวันสุดท้ายคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ อ่าที่เปิดมายังไม่เจอไพ่ร้ายๆนะ หวังว่าอาทิตย์นี้คงไม่มีใคร เจอแต่สิ่งคงไม่มีใครเจอสิ่งไม่ดีนะ ทุกคนน่าจะเจอแต่สิ่งดีๆกันทุกคนนะครับ มาคนเกิดวันอาทิตย์ การงานเป็นไงบ้าง วันอาทิตย์การเงิน วันอาทิตย์สุขภาพ ความรัก มาวันอาทิตย์ วันอาทิตย์การงาน โอ้ดีครับคนเกิดวันอาทิตย์การงานอาทิตย์นี้ อาอาจจะได้งานมีรับจ็อบหลายจ็อบนะเป็นไพ่แปดไม้เท้าถือว่างานเยอะ การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ การเงินค่อนข้างนิ่งนะได้ไพ่สี่ดาบนะการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์อ่าดีครับ อ่าได้ไพ่เก้าเหรียญดีแข็งแรงนะมีความสุขดี ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นไงหนึ่งสองสาม ความรักก็ดีนะเด็กถือเหรียญนะโอเคถือว่า ดวงของคนเกิดทั้งเจ็ดวันในอาทิตย์นี้พี่ตีว่า ดวงดีกันทุกคนนะมีอยู่ใบหนึ่งที่เป็นไพ่ Tower เรื่องการงานก็ต้องระวังหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะสำหรับคนเกิดทุกวันนะคลิปนี้ก็ทำกัน ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะดูกันขำๆนะครับใครได้ไพ่ดีก็ดีไปใครได้ไพ่ไม่ดีก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนโชคดีครับ